ผลการแข่งขันแบดมินตันคุมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศ ประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลโพลนุเคราะห์ กับเฟรมสุพิศราเพียวสามพรานคู่มือ สองร้อยหนึ่ง ของโลก ชนะโกซุนฮวดกับชีวอนเจมิไหลคู่มือ สิบ ของโลกจากมาเลเซีย สองต่อหนึ่ง เกม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ทอมกิเซลกับเดลฟินเดลูคู่มือ ยี่สิบสอง ของโลกจากฝรั่งเศส ชนะกัวซินวากับเฉินฟางฮุ่ยคู่มือ สิบเจ็ด ของโลกจากจีน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวีช่อชูวงศ์มือ สิบเจ็ด ของโลก แพ้อากาเนะยามากุชิมือ สี่ ของโลกจากญี่ปุ่น หนึ่งต่อสอง เกม เก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสอง สิบแปด ยี่สิบเอ็ด เกกอเรียนมาริสกาตุนจุงมือ แปด ของโลกจากอินโดนีเซีย ชนะซิมยูจินมือ สามสิบหก ของโลกจากเกาหลีใต้ สองต่อหนึ่ง เกม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ประเภทชายเดี่ยว หลี่เช่อเฟิงมือ เก้า ของโลกจากจีน ชนะวิกเตอร์อเซอร์เซนมือ สอง ของโลกจากเดนมาร์ก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบหก ยี่สิบเอ็ด สิบห้า เหลียงจุนหาวมือ สามสิบเอ็ด ของโลกจากมาเลเซีย ชนะโจนาธานคริสตี้มือ หก ของโลกจากอินโดนีเซีย สองต่อหนึ่ง เกม สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบ ประเภทหญิงคู่ หลิวเชงชูกับฐานหนิงคู่มือ สาม ของโลกจากจีน ชนะนามิมัตสึยามะกับชิโอรุชิดะคู่มือ สี่ ของโลกจากญี่ปุ่น สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยูกิ ฟุกุชิมะกับมายุมัตสึโมโตะคู่จากญี่ปุ่น ชนะหลี่ยี่จิงกับหลัวซูหมินคู่มือ แปด ของโลกจากจีน สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ประเภทชายคู่ ทาคุโรโฮกิกับยูโกะโคบายาชิคู่มือ เก้า ของโลกจากญี่ปุ่น ชนะนูโมฮัมหมัดอัชเลน อายับอัชเลนกับตันวีเคืองคู่มือ สี่สิบ ของโลกจากมาเลเซีย สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ด สิบห้า ประเภทชายคู่จากอินโดนีเซีย ฟาจานเฟียนกับมวยหมัดไลอันอาเดนโตคู่มือ ห้า ของโลก ชนะเรโอโรลิคานันโดกับมากัสโมลาน่าคู่มือ สามสิบหก ของโลก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบเอ็ด สิบสาม